ฉันจากบ้านมา เพื่อการศึกษา พ่อแม่ส่งมาเล่าเรียน ให้มาต่อสู้ ให้หาประสบการณ์ ให้คิดค้นหา นำพาสู่จุดหมาย ก้าวแรกที่เรามาถึง จิตใจคำนึงถึงความหวัง พ่อแม่ส่งใจให้กำลัง ท่านอยากให้มีความรู้ มีการศึกษา หนทางข้างหน้า จะมีสิ่งที่หวัง ส่งเข้าเรียนโรงเรียนแห่งนั้น ให้ตั้งใจเรียนวิชาเหล่านั้น
นี่นะครับ ช่างใหญ่โซล่าเซลล์ครับ ทีมงานใหญ่โซล่าเซลล์ วันนี้มาส่งงานลูกค้าพร้อมเก็บตังค์ครับ ดูครับ
ไม่เข้าเรียนโรงเรียนแห่งนั้น
ส่งงานครับ ส่งงานครับ
ไม่ตั้งใจเรียนวิชา
เรียบร้อย
เหล่านั้น
เสร็จสมบูรณ์
สอบแข่งขันไปก็พลาดพลั้ง หมดความหวังของพ่อแม่ท่านตั้งใจ
เรียบร้อยโป๊ะเชะ เสร็จภารกิจ
จบความหวัง
เสร็จสิ้นโรงเรียนจีน
ของเราที่ได้ตั้งไว้
ทีมงานใหญ่โซล่าเซลล์
สิ่งสุดท้าย
ขอ
ไม่มีวิชาติดตั
ส่งงานเพียงเท่านี้นะครับ ต้องไปทำโครงสร้างอื่นต่อ
ว
ขอบคุณนะครับ นี่นะครับ ส่งงานครับ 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 ส่งงาน ส่งงาน ช่างใหญ่โซล่าเซลล์ครับ ทีมงานใหญ่โซล่าเซลล์ วันนี้มาส่งงานลูกค้าพร้อมเก็บตังค์ครับ ดูครับ ส่งงานครับส่งงานครับ
ฉันจากบ้านมา
เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์
เพื่อการศึกษา พ่อแม่ส่งมาเล่าเรียน ให้มาต่อสู
เรียบร้อยโป๊ะเชะ
้ ให้หาประสบการณ์
เสร็จภารกิจ เสร็จสิ้นโรงเรียนจีน
ให้คิดค้นหา นำพาสู่จุดหมา
ทีมงานใหญ่โซล่าเซลล์
ย
ขอ ส่งงานเพียงเท่านี้นะครับ
ก้าวแรกที่เรามาถึง
ต้องไปทำโครงสร้างอื่นต่อ ขอบคุณนะครับ
จิตใจคำนึงถึงความ
นี่นะครับแผงโซลาร์เซลล์สี่แผง
ส่งใจให้
บ่อลึกขนาด
ชอบเลยว่า
สี่สิบเมตรโดยประมาณ ฝีมือช่างโดนะครับเดินตู้ต่อสายระบบไฟ
โอ้
ช่างโดครับวันนี้ ครบวงจรเลย
ตอนเที่ยงมันจะพุ่งกว่านี้บ่โด
ตั้งแต่ต่อ submerse ต่อท่อ
ทางโน้ขโมดมุน
เรียบร้อยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเก็บความเรียบร้อยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ น้ำท่วมเพชรบูรณ์เลยทีเดียวเชียว นี่ครับช่างโดฝีมือช่างโด
โอ้โคตรแรงครับ อันนี้แค่บ่ายสี่โมงครับนี่ อันนี้สามโมงสี่โมง
ลองลองลองช่างลองอธิบายหน่อยครับ
ถ้าเที่ยง
ลองอธิบายให้ฟังหน่อย
ถ้าเที่ยงนะผมบอกเลยถึงจอบอ่ะ
อ๋อถึงยายเลย
น้ำจะพอหรือเปล่า
ลองอธิบายดิ กี่แผงอะไรยังไง
เทมหน่อยเขาจะทำคลิปอะไรครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะครับ น้ำโซลาร์เซลล์ สี่แผง
กำลัง
สองร้อยยี่สิบวัตต์
สองร้อยยี่สิบวัตต์ครับ
ช่วงนี้เป็นเวลา สี่โมงกว่านะครับน้ำเต็มท่อพุ่งเต็มปูด ดูครับ ดูดูมาดู แผงข้างในครับ ตู้อินเวอร์เตอร์ นี่ครับ
ใครคนเดินวงจรครับผม
ผมเองครับ
ไหนดูดิ ตัวเลขนี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือวัตต์ครับ
กำลังวัดไฟ
อันนี้คือรอบ รอบสองพัน
อ๋อที่หน้าตู้นี่มีบอกอะไรบ้างครับ ที่หน้าตู้ด้านด้านนอก
อันนี้คือไฟ ปริมาณไฟโซลาร์เซลล์เข้ามาครับ
อันนี้นะครับ
อันนี้คือ อุณหภูมิของไฟ
อ๋อ
อันนี้คือสวิตช์ปิดเปิดครับ
ครับ
อันนี้เราเปิดอยู่นะครับถ้าเราปิดเราก็หมุนไปทางนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้เราใช้งานอยู่ ดูครับ นี่นะครับ เรียบร้อยเต็มสูตรเต็มแม็ก ครบวงจร เราไม่กัก เราปล่อยเต็มที่ครับ
ครับ ณ บ้าน วังมะปาง ตอนนี้น้ำ ได้ออกแล้วเป็นเวลา สิบสอง เวลาเที่ยงวันพอดี น้ำออกได้ประมาณนี้นะครับ นู่นนะครับ สูบจาก นู่นประมาณ สี่ร้อยเมตร เห็นนู่นนะครับ นู่นเจ้าของนา เดินมาดูผลงาน ไกลมากครับ แต่น้ำก็ยังออกเต็มท่ออยู่ นู่นละครับ แผง <laughs> ไกลมาก โอเคนะครับ